สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นบทหนึ่งที่ผมชอบมาก โดยเฉพาะข้อต้นข้อแรกข้อหนึ่งข้อสอง ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านคนงานก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าเป็นการเหนื่อยเปล่าที่นอนแต่ดึกตื่นแต่เช้าก็หืดก็หอบกินอาหารแต่พระเจ้าทรงประทานให้คนที่รักพระองค์หลับสบาย สดุดีหนึ่งสองเจ็ดข้อหนึ่งถึงสอง ในฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ในฉบับสองพันสิบเอ็ดก็เนื้อหาคล้ายๆกันแต่อาจจะเป็นประโยคแตกต่างกัน บ้างสดุดีบทนี้เตือนใจผมเสมอว่าใช่ ถ้าไม่มีพระเจ้าสิ่งที่ทำนั้นมันก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์ ในสดุดีบทนี้ถ้าเราดูตรงพระคัมภีร์ข้างล่างจะเขียนว่าบทเพลงแห่ขึ้นของโซโลมอนก็เหมือนกับที่อธิบายก่อนหน้านี้ในบทก่อนๆนะครับเวลาบอกว่าของดาวิดเนี่ยอาจจะหมายถึงดาวิดเป็นผู้แต่งหรือดาวิดเป็นผู้รวบรวมหรือว่าแต่งขึ้นเพื่อให้เกียรติดาวิดหรือว่าสันนิษฐานว่าเป็นของดาวิดอันนี้ก็เหมือนกันของโซโลมอนเนี่ยอาจจะโซโลมอนแต่งเอง หรืออาจจะเป็นโซโลมอนเป็นผู้รวบรวมหรืออาจจะเป็นคนอื่นแต่งแล้วก็ให้เกียรติแก่โซโลมอน หรือยังสรุปไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นของโซโลมอนอะไรประมาณนี้ ก็เลยมีเขียนว่าเป็นบทเพลงแห่ขึ้นของโซโลมอน มีทั้งหมดห้าข้อในบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยังอยู่ในหมวดของบทเพลงแห่ขึ้นที่เขาใช้ร้องกันในระหว่างการเดินทางไปนมัสการพระเจ้าที่เยรูซาเล็ม ในสดุดีบทนี้เป็นบทเพลงแห่งปัญญาซึ่งพูดถึงบ้านพูดถึงครอบครัว ผู้เขียน กล่าวถึงว่า ความพยายามของมนุษย์ไร้ประโยชน์ หากพระเจ้าไม่อวยพร แล้วก็ใน ข้อ สามถึงห้า ก็บอกว่าลูกหลานเป็นของขวัญจากพระเจ้า ข้อที่หนึ่งบอกว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้เฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า เป็น ถ้อยคำแห่งปัญญา ถ้าพระเจ้าไม่ช่วย เรามาถึงวันนี้ไม่ได้ ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยทำแทบตายมันก็เหนื่อยเปล่า ต่อให้มีคนงานมากสักเพียงไรถ้าพระเจ้าไม่อวยพร มันก็ไม่สำเร็จ ต่อให้มีคนยามที่คอยเฝ้ายามอยู่เหนือนครทั้งกลางวันและกลางคืนก็คือตื่นอยู่คือกลางคืนก็ยังไม่นอน เพื่อจะป้องกันไม่ให้กองทัพของศัตรูเข้ามาได้ ถึงกระนั้นก็ปกป้องตัวเองไม่ได้ เป็นการเหนื่อยเปล่าที่นอนแต่ดึกตื่นแต่เช้า ทำงานจนดึก กินอาหารอย่างกระหืดกระหอบ แล้วก็ ไปทำงานใหม่ วนไปทำแล้วตื่นกินข้าวทำงานกินข้าวทำงานทำโอทีทำงานทำทุ่มเทแทบตาย เป็นการเหนื่อยเปล่า แต่สำหรับคนเหล่านั้น ที่พระองค์ทรงรักนั้น พระองค์ประทานให้หลับสบาย หลับสบายหมายถึงว่า สงบสุขปลอดภัยและก็ได้รับพระพร สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าพระเจ้าอวยไม่อวยพร ยังไงมันก็จะไม่ได้ผลดี มันเหนื่อยแทบตาย ผมรู้จักหลายคนเขา ทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อหน้าที่การงานของเขา อดหลับอดนอนเหนื่อยยากบางทีทิ้งครอบครัวไม่สนใจครอบครัว เขาบอกว่าเขาทำเพื่อครอบครัว เขาทำเพื่อลูกเขาแต่เขาไม่ใช้เวลากับลูกนะเขาหาเงินเพื่อจะให้ลูกเขา ปรากฏว่าเหนื่อยเปล่า ไร้ค่า บางคน ยิ่งหาเงินเงินยิ่งหาย หายังไงหาแล้วมันยิ่งน้อยลงยิ่งทำงานยิ่งเป็นหนี้ทำไมทำงานมากขึ้นมันเป็นหนี้มากขึ้นก็แปลกมาก บางคนโอเครู้รู้สึกมีประสิทธิภาพมากกว่าอีกคนหนึ่งทำแล้วก็มีเงินสะสมในที่สุดเราก็ทำเพื่อลูกของเราสำเร็จแล้วปรากฏว่าลูกไม่เอาเขาละลูกเขาไม่สนใจเขา ความสัมพันธ์กับเขากับลูก แตกสลายพังพินาศ อ้าวแล้วทำทำเพื่อลูกเพื่ออะไรวะเนี่ยบางคนทำงานทุ่มเทแทบตาย แล้วในที่สุด พบกับความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไร้ค่า แต่สำหรับคนนั้นคนเหล่านั้นที่พระเจ้าอวยพรการใช้ชีวิตของเขา จะพบกับความสุขระหว่างทาง เขาอาจจะไม่รวยเหมือนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ดูเหมือนคนในโลกนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จเหมือนคนนี้แต่ว่า พระเจ้าประทานให้เขาหลับสบายอย่างมีความสุขมีความสุขทุกวันนะคือว่าเต็มไปด้วยสันติสุขความสงบสุขในพระเจ้า ประเด็นของเราก็คือว่าการเป็น christian ควรจะพึ่งพาพระเจ้าเสมอในทุกสิ่งควรจะตระหนักอยู่เสมอว่าเราไม่มีปัญญาทำให้มันเกิดผลดีได้ต่อให้ทำสำเร็จมันก็ไม่เป็นผลดีกับเรา เคยเจอไหมงานที่เราสำเร็จแต่ไม่เกิดผลดีกับเรา ทำเสร็จมันทุกข์หนักกว่าเดิมนึกว่าทำแล้วจะมีความสุขนึกว่า หาได้บ้านหลังใหญ่แล้วจะมีความสุขในบ้านใหญ่ขึ้นมันทุกข์กว่าเดิมวะนะเราไม่มีทางพบกับหลับสบายได้พบกับความสุขจริงๆในชีวิตได้หากปราศจากการอวยพรจากพระเจ้า ดังนั้นให้เราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าเสมอในทุกการกระทำของชีวิตเป็นเหมือนกับเด็กน้อยที่มีอะไรก็มาพึ่งพ่อแม่โอ้มาให้พ่อแม่ช่วย แผ่นดินสวรรค์เป็นเหมือนคนเช่นเด็กเล็กๆแล้วสุขจริงหนอสำหรับคนเหล่านั้นที่ทำทุกอย่างโดยการพึ่งพาพระเจ้า ในสองข้อแรกเป็นปัญญาจากพระธรรมตอนนี้ชี้เห็นว่าถ้าปราศจากพระเจ้า ทำให้ตายก็ไร้ค่าต่อให้ดูเหมือนสำเร็จมันก็ช่างว่างเปล่าแต่ว่าถ้ามีพระเจ้าไม่ว่าจะเล็กน้อยสักเพียงไรก็เป็นพระพรทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ส่วนสามข้อหลังพูดบอกว่า บุตรทั้งหลาย เป็น ของขวัญจากพระเจ้า เป็นรางวัลจากพระเจ้า เป็น มรดกจากพระเจ้า พระเจ้าประทานมรดกให้กับมนุษย์โดยมอบบุตรให้กับพวกเขา ซึ่ง พอเป็นมรดกแปลว่าไม่ได้เกิดจากผลิตผลของความสามารถของเขาเอง เรื่องนี้ผมพยายามอธิบายหลายต่อหลายครั้งนะครับ ก็หลายคนก็เริ่มเข้าใจบางคนก็ยังไม่เข้าใจ บอกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้สร้างลูกให้เกิดมา คือพ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อแม่ก็แค่หลับนอนด้วยกันใช่ไหมพอหลับนอนด้วยกันเสร็จใช่ไหมปรากฏว่าพอเซลล์ผสมกันแล้วเซลล์ก็แตกเซลล์จากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์จากสองเซลล์ก็แตกเป็นสี่เซลล์สี่เซลล์เป็นแปดเซลล์สิบหกเซลล์ต่อมาถูกพัฒนาเป็นสมองพัฒนาเป็นตาไม่ทราบพ่อแม่ทำอะไรเลยถึงมันถึงมันถึงจะโอ้โหพัฒนาไปอย่างนี้จริงพ่อแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะนะ ดังนั้นเนี่ย ลูกที่เกิดมาเนี่ยจริงๆไม่ใช่เราทำนะไม่ใช่เลยนะ เรา เราแค่เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตผลสิ่งที่พระเจ้าทำแต่ ลูกเนี่ยเป็นของขวัญเป็น รางวัลเป็นมรดกที่พระเจ้าให้ ดังนั้นเราก็ต้องรู้นะครับว่าโอ้ลูกของเราเนี่ยขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าประทานให้กับเราเป็นของขวัญจากพระเจ้าไม่ใช่ ไม่ใช่การกระทำใดๆของเราเลยไม่ใช่ความเก่งอะไรของเราเลย แล้วก็ในข้อที่สี่บอกว่า คน ที่มีลูกขณะที่ยังหนุ่มเนี่ยก็ได้รับพระพรเยอะ เพราะว่าเหมือนกับมีลูกธนูอยู่ในมือของนักรบก็คือว่าถ้าเรียกสมัยปัจจุบันคือมีลูกทันใช้ก็เป็นสุข <laughs> เพราะว่าลูกก็โตขึ้นมาใช่ไหมเราก็ยังไม่แก่มากแล้วก็ลูกก็สามารถมีส่วน ช่วยเราสนับสนุนเรา ข้อที่ห้าบอกว่าชายใดมีลูกธนูเต็มแหล่งก็เป็นสุขก็คือในสมัยนั้นถือว่าการมีลูกเยอะๆเนี่ยก็เป็นการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้า ข้อนี้ว่ามีลูกธนูเต็มแหล่งใช่ไหมเพราะว่าลูกเหมือนลูกธนูใช่ไหมดังนั้นพอมีลูกธนูเยอะก็ไม่ต้องกลัวศัตรูที่บุกมาเพราะว่ามีการช่วยกันต่อสู้กับปัญหาสารพัดที่เข้ามาใน ในชีวิตของเขา ในข้อนี้จึง ชี้ให้เห็นว่าลูกๆเนี่ยเป็นของขวัญจากพระเจ้าดูแลให้ดีชื่นใจ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ อย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นความสามารถของเราไม่ใช่เพราะพระเจ้าประทานให้กับเรา แล้วก็สุขยิ่งหนอสำหรับคนเหล่านั้นที่พระเจ้าประทานของขวัญนี้ให้ก็จงชื่นชมกับของขวัญนี้ดูแลให้ดี แต่สำหรับคนที่ไม่มีลูกก็ไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าไม่ได้อวยพรท่านนะครับพระเจ้ามีแผนการสำหรับท่านในอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งไม่เหมือนกันซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันรู้แต่ว่าพระเจ้ารักเราแล้วก็มีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับเราก็เพียงพอแล้ว